เกณฑ์จันทรุสุริยะ เสริมวาสนาโชคลาภความสำเร็จ โหรชี้ชัด เมื่อนั้นในยามนี้ พระจันทราเทวี เถลิงเกษตราอาโปกรกฎ อีกพระพฤหัสบดีเรืองยศโชคอดิศร มหาอุทธินกร ร่วมแม่ธาตุไฟเป็นคู่คง ครูโหรเจาะจง บัญญัติเรียก จันทรุสุริยา ระหว่างวันที่ 15-18 เมษายน 2567 ตามช่วงเวลาพระจันทร์จรสถิตราศีกรกฎ คือช่วงตำแหน่งดาว3ดวงเข้าเกณฑ์ จันทรุสุริยา กลุ่มดาวเข้าจังหวะส่งเสริมวาสนาให้พุ่งขึ้นสูง บุญกุศลที่สร้างไว้อาจถึงเวลาสำแดงอานิสงส์ตามแรงอธิษฐาน ทีนี้ลองมาดูกันว่า กลุ่มราศีใดจะได้รับผลเด่นขนาดไหนกันบ้าง วาสนาสูงส่งแบบสุดจัด มาตามนัดชัดแจ้งสี่ราศี จันทรุสุริยาแรงฤทธี ดวงเศรษฐีปุบปับรวยฉับพลัน อีเวนต์นี้เรียกว่ามีไว้สำหรับสี่ราศีแม่ธาตุก็ไม่ผิด ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีมังกร ติดต่อเขตหรืออำเภอให้พร้อม เพื่อรับการแจ้งเกิดเศรษฐีใหม่ ส่วนที่เป็นเศรษฐีอยู่แล้ว สะสมบุญกุศลมาไม่บกพร่อง ก็จะได้ต่อใบอนุญาตให้ร่ำรวยกันไปยาวๆ ยิ่งเซตดาวชุดนี้ได้เกณฑ์ดาวมาตรฐานหลักทั้งสิ้น ทั้งพระจันทร์เกษตรธิบดี พระพฤหัสบดีราชาโชค พระอาทิตย์มหาอุด ยอมให้ผลส่งเสริมบุญบารมี เกิดเป็นปฏิกิริยาร่ำรวยสำเร็จอย่างฉับพลัน วาสนาดูดีอย่าดูแคลน อาจควงแขนรวยได้ไม่ผิดผี เปิดคุ้มทรัพย์จันทราครูวดี บุญมนตรีสูงศักดิ์จากหนุนดวง ก็คือ ราศีมิถุน ราศีธนู ราศีกัน ราศีมีน ควรลำลึกหรือสักการะผู้สร้างคุณงามความดีแก่แผ่นดิน หรือผู้มีเลื่อมใสศรัทธา เช่น พระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระนางเรือร่ม พระแม่เจ้าจามเทวี ท้าวสุรนารี จะมีส่วนสำคัญที่จะเปิดดวงรับโชคเงินตรา ขอเพียงเราเปิดตาและเปิดใจ จักเป็นกุญแจเปิดขุมทรัพย์ วาสนาเด่นดีแบบลี้ลับ หากหวังจับโชคลาภทำตามนี้ พูดไพเราะวาจาสดับชื่นฤดี ครูสุริยาจันเทวีมีรางวัล ได้แก่ ราศีพฤกษ์ ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกุม ด้วยเกณฑ์ดาวส่งเสริมให้บังเกิดโอกาสแห่งความสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่น เรื่องโชคลาภรับรางวัล ควรมุ่งหวังให้น้อยลงหน่อย แต่ให้เน้นการคิดก่อนพูด สื่อสารแต่เรื่องดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส งดอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจ คนจากแดนไกล หรือคนที่มาเยี่ยมเยียน จะนำของขวัญมาให้ เรื่องเสี่ยงโชคไม่จำเป็นต้องลงทุนมาก แต่ให้เลือกพ่วงตามคนอื่นไป อาศัยดวงเพื่อนพี่น้องรอบตัวไปหยุมทรัพย์รับฉ่ำ การภาวนาขอรับผลเลิศวิเศษสีจากเกณฑ์ จันทร์ครุสุริยา ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาพระคาถาดังนี้ อิติปิโสภควา จันทร์ครุสุริยา จะมัสมิง จะพุทธาคุณัง จะธัมมาคุณัง จะสังฆาคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภังภวันตุเม ภาวนา 1 3 5 9 จบ ตามสะดวกแก่เวลาและสถานที่ อุทิศถวายบุญส่งถึงพระจันทรา พระสุริยเทพ พระครูพฤหัสบดี จึงค่อยอธิษฐานตามดวงจิตปรารถนา ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบรับทรัพย์รับโชค รับสิ่งที่พึงปรารถนาโดยทั่วกัน หมายเหตุแนบท้าย 1. กำหนดการของพระจันทร์ พระจันทร์เข้าสู่ราศีกรกฎ วันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567 เวลา 22:20 น.พระจันทร์ออกจากราศีกรกฎ วันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน 2567 เวลา 7:29 น. 2. วันที่ 23 ถึง 25 เมษายน 2567 จะเป็นการเรียงตัวครั้งสุดท้ายของจันทร์ครุสุริยา ในช่วงดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีเมษ หลังจากนี้ก็จะไม่เกิดจันทร์ครุสุริยาไปอีก2 ปี ดวงเปลี่ยนเรื่องดีหลังสงกรานต์หมอดูดังเผย ภาพรวมเมือง ยุค9ดวง หลังสงกรานต์ 2567 อาจารย์เซิน กิตธนิน ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์จีน เผยดวงหลังสงกรานต์ ประเทศมีเกณฑ์แปรปรวน อากาศร้อนและแล้งหนักมาก แต่เศรษฐกิจจะสวนกระแส เพราะหลังสงกรานต์ดวงเปลี่ยนชัดเจน ทำนายดวงของประเทศไทยหลังจากสงกรานต์ปี 2567 นี้ จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องร้าย แต่เป็นเรื่องดี ปี 67 ถึงแม้จะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ส่วนเมืองไทยจะร้อนและแล้งมาก ในส่วนภาพรวมหลังสงกรานต์ ประเทศไทยมีฮวงจุ้ยที่ดีมาก เป็นชัยภูมิที่ชาติอื่นไม่มี ช่วงสงกรานต์พลังงานจะเปลี่ยน เศรษฐกิจจะดีขึ้น จะมีต่างชาติเข้ามามากขึ้น เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เป็นฮับให้ชาวต่างชาติได้เลย AI จะมีบทบาทสำคัญ เพราะเป็นยุคก้าวยุคแห่งไฟ อะไรทำเร็วจะดี เทคโนโลยี รถไฟฟ้า แบตเตอรี่ เป็นธาตุไฟยังไงก็มาแน่ ช็อก บิ๊กการเมือง ถูกทำของใส่เกือบตาย หมอปลายเตือนเขื่อนแตกต้องระวัง หมอปลาย ปลายกระซิบ comeback เหตุการณ์ไม่สงบที่จะเกิดขึ้นภายในกรุงเทพ หรือเขื่อนแตกเจอรอยเลื่อนรอยร้าว อ่างเก็บน้ำแตกในจังหวัดที่มีต้นไม้เยอะ ในจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือยอยักษ์นอหนู ตอนนี้ยังไม่เกิด โดยคำทำนายดังกล่าวของหมอปลายทำนายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ล่าสุดหมอปลายชี้แจงถึงความแม่นไม่แม่นในคำทำนายก่อนนี้ โดยย้ำว่าเป็นการเตือนที่ไม่ได้อยากทำให้ใครตระหนกตกใจทั้งสิ้น ถาม แต่หลังจากนี้จะมีอีกไหม มันยังไม่ครบปีเลย ก็ไม่เยอะแล้วค่ะ ยอมรับว่ามันมีเกิดขึ้น แต่ถ้าเขาเช็ค เฝ้าระวัง ซ่อมบำรุง ถ้าเขาเจอก่อน ซ่อมบำรุงก่อน ไม่มีข่าว เราเองก็ปลอดภัย งั้นขอให้เช็คทุกเขื่อนแล้วกัน ควรระวังในช่วงพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม 2567 ในเรื่องของเครื่องบิน น่าจะมีอีกทีในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะเยอะหน่อย ในพื้นที่ลื่นมีไทยด้วย ตามสนามบินต่างจังหวัดอาจจะไม่มีอะไรเสียหาย แต่น่ากลัว แนะนำว่ายอมดีเลย์ดีกว่าจะเสี่ยง หมอปลายกล่าว